เข้าสู่ช่วงบอกเล่าข่าวรัฐค่ะคุณผู้ฟังคะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บอกเล่าข่าวรัฐนะคะเราก็เริ่มกันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ที่ดำเนินโครงการนำเสนอผลวิจัยประสิทธิผลหลักปฏิบัติธรรมนาวาวังและสะท้อนมุมมองของพุทธเยาวชนต่อพระพุทธศาสนาอันเป็นพลังสำคัญในการทำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและเป็นที่พึ่งให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าถึงแก่นแท้แห่งพระธรรมเพื่อความดับทุกข์ตามที่คณะกรรมการดำเนินงานและวิจัยหลักสูตรธรรมนาวาวังได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดโครงการนำเสนอผลงานวิจัยประสิทธิผลหลักปฏิบัติธรรมนาวาวังให้แก่คณะสงฆ์คณาจารย์ศิลธรรมอนุศาสนาจารย์เหล่าทัพและบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณ อาคารมวก. 48 พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์เป็นผู้แทนพระองค์ อัญเชิญกระแสพระราชดำรัสเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบถึงประสิทธิผลของหลักปฏิบัติธรรมนาวาวัง เพื่อให้เป็นแนวทางปฏิบัติแนวทางหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์ในการบรรเทาทุกข์ได้ต่อไปในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมโครงการความว่าเนื่องในโอกาสที่มีการจัดโครงการนำเสนอผลวิจัยประสิทธิผลหลักปฏิบัติธรรมนาวาวังและสะท้อนมุมมองของพุทธเยาวชนต่อพระพุทธศาสนาในครั้งนี้การศึกษาวิจัยครั้งนี้สะท้อนให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าคุณสมบัติแห่งพระธรรมคุณอันได้แก่ธรรมอันเป็นที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ด้วยพระราชปัญญาตรัสรู้อันชอบแล้วพุทธบริษัทใดได้รู้ย่อมรู้ชัดได้ด้วยตนเป็นสัจธรรมไม่จำกัดกาลการศึกษาวิจัยทั้งในตัวบุคคลและในหลักวิชาให้ผลเป็นที่ชัดแจ้งทนทานต่อการแห่งพิสูจน์ซึ่งน้อมมาใส่ตนเพื่อเป็นความวิญญูชนผู้รู้ผู้เห็นธรรมอันเป็นเครื่องดับทุกข์นั้นด้วยตนธรรมคุณทั้งหลายเหล่านี้ได้รับการยืนยันผ่านผลงานวิจัยของท่านทั้งหลายในวันนี้การถ่ายทอดสดพระธรรมอันล้ำค่านี้จึงมีความสำคัญยิ่งต่อประโยชน์สุขอันแท้จริงของปวงชนข้าพเจ้าขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการปฏิบัติหน้าที่อันสำคัญยิ่งนี้ด้วยความเชื่อมั่นว่าความวิริยะอุตสาหะของท่านจะเป็นพลังสำคัญในการทำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและเป็นที่พึ่งให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าถึงแก่นแท้แห่งพระธรรมเพื่อความดับทุกข์ขออานุภาพอันทรงคุณค่าหาประมาณมิได้แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีปัญญาอันเฉียบแหลม และมีพลังกาย พลังใจ ที่จะดำเนินโครงการนำเสนอผลวิจัยประสิทธิผลหลักปฏิบัติ ธรรมนาวา วัง และสะท้อนมุมมองของพุทธเยาวชนต่อพระพุทธศาสนา ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยความเรียบร้อยทุกประการในพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568